สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 สวัสดีจากเพจแม่มดเทรดเดอร์เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับการพยากรณ์ทำนายทิศทางนะคะ กราฟในตลาด Forex แล้วก็กราฟทองคำกราฟหุ้นต่างๆ กับแม่มดเทรดเดอร์นะคะ แม่มดเทรดเดอร์ เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเรา นะคะ กับมหัศจรรย์อาชีพ อยู่ที่ไหนก็สามารถทำกำไรได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ตอนนี้แกรนนั่งอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ ที่สระว่ายน้ำเนาะวันนี้นะคะ มาทำกำไรอยู่ที่สระว่ายน้ำนะคะ ทุกคนขณะนี้เวลา 11:38 น.ถูกเปสกุต นะคะ เวลา 11 นาฬิกานะคะ 38 นาที มาค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ วันนี้ถ้าเพื่อนๆเนาะอยากที่จะเปลี่ยนชีวิตเนรมิตความมั่งคั่งนะคะ อยากมีอิสรภาพเนาะ ในทุกๆมิติไม่ว่าจะเป็นอาชีพนะคะ การงานหรือว่าการมีเวลาเนาะให้กับครอบครัวมากขึ้นนะคะ เราต้องมาฝึกฝนนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะให้เป็นคนมีวินัยนะคะ เมื่อใดที่เรามีวินัยเนาะ เรามี การเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนเองสม่ำเสมอ เราก็จะมีความสำเร็จในทุกอย่างที่เรา ปรารถนานั่นเอง แต่ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นเทรดเดอร์นะคะ ที่ดีหรือว่าเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนะคะ สามารถเนาะเข้าเทรดเมื่อไหร่ก็ทำกำไรได้ทุกที่นะคะ ต้องมาเรียนรู้กับ แม่มดเทรดเดอร์ Millionaire นะคะ หรือ MTM The Professional Academy of Trader แม่มด Trader Academy นั่นเองนะคะ หรือ MTM Trader Academy นั่นเองนะคะทุกคน พวกเรานะคะ มีทุกวิชานะคะไว้สอนเพื่อนๆทุกคนให้เป็นเทรดเดอร์ตั้งแต่นะคะ จากศูนย์เลยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่ยังไม่มีความรู้เลยนะคะ แล้วเราก็มาเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาไปด้วยกันจากโค้ชครูที่มีประสบการณ์นะคะ ทางเทรดเดอร์เนาะ ทุกคนค่ะวันนี้เนาะ วันศุกร์สุขสุดหรรษาตื่นขึ้นมานะคะ มีความสุขตื่นขึ้นมารับทรัพย์รัวๆนะคะ นะ ครอบครัวเนาะครอบครัวแม่มดเทรดเดอร์นะคะ ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตี 5ก็ทำกำไรกันแล้วนะคะ ทุกคน เนาะก็ทำกำไรตั้งแต่พร้อมไก่ทีเดียวเนาะส่วนครูแอนนะคะอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะตื่นขึ้นมานะคะพี่ๆที่เมืองไทยทำกำไรไปโอ้นะคะรอบขึ้นรอบลง เนาะขึ้นขึ้นลงลงวันนี้นะคะกราฟทองคำ มีสภาพเป็น sideway นะคะอ่ะมาค่ะทุกคนค่ะ การพยากรณ์กราฟ แล้วอยากรู้จังเลยว่าพยากรณ์ยังไงนะ ทุกคนค่ะกราฟเนาะเราเห็นแต่ ปัจจุบันนะคะเห็นแต่การวิ่งอดีตแต่อนาคตเราไม่เห็นก็เหมือนกับชีวิตของเรานะคะเราอยู่แต่กับปัจจุบันนะคะอดีตก็คือเนาะเป็นบทเรียนให้เรา ส่วนอนาคตเราต้องใฝ่ฝันและฝันใฝ่ต้องทำให้ดีนะคะต้องคิดให้ดีต้อง plan ให้ดีถึงจะสำเร็จเนาะ เทรดเดอร์อาชีพเทรดเดอร์เหมือนกันนะคะเราต้องวางแผนเราต้องวิเคราะห์เราต้องทำนายเราต้องพยากรณ์นะคะทั้งเรื่องของ Technical และ Mindset แล้วก็เรื่องการบริหารจัดการต้องทำให้ดีนะคะถึงจะสำเร็จถึงจะสามารถทำกำไรในตลาด Forex ได้เนาะ อ่ะมาค่ะวันนี้เนาะเปิดตลาดขึ้นมานะคะกราฟเนาะก็ทำกราฟ DXY นะคะหรือดอลลาร์เนาะ เมื่อวานนะคะเปิดวันนี้เปิดดูกราฟเนาะ จะได้ เมื่อ ทำ high ไว้ที่ 98.050 ทำ low ไว้ที่ 91.6088 นะคะทุกคนเปิดกราฟดูหน่อยเนาะ เมื่อวานนะคะทุกคนค่ะเมื่อวานเนาะ จากข่าว PPI นะคะ จากข่าว PPI เนาะ กราฟดอลลาร์นะคะก็ดีดขึ้นตอนนี้กำลังอวยหัวลงนะคะ กำลังอวยหัวลง เมื่อวานนะคะขึ้นมาถึง 98 เนาะ 98.146 ตอนนี้กำลังลงนะคะเมื่อวานขึ้นมาจากข่าว PPI เนาะส่วนกราฟทองคำของเรานะคะวันนี้ทำ high ไว้ที่ 3,348.51 ทำ low ที่ 3,331.99 นะคะ <coughs> เมื่อวานนะคะเมื่อวานเนาะ เมื่อวานนะคะตอนนี้แกรนนี่อยู่ M30 ไป M15 ดีกว่าเนาะ จะได้เห็นชัดๆหน่อย ลบออกก่อนนะคะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะเมื่อวานนะไป M เมื่อวานนะคะ เมื่อวานเนาะ เมื่อวานตลาดเปิดที่ ตรงนี้นะคะ เมื่อวานเนาะ เอาเมื่อวานตลาดเปิดที่ 3,356 นะคะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนเนาะ ไป 3,374 นะคะ แล้วก็โดนทุบกลับลงมานะคะ ที่ 3,330 เนาะ นะคะ จากข่าว PPI นะคะทุกคน จากข่าว PPI เนาะ กราฟนะคะ หลังจากข่าวออกเนาะ กราฟก็ทำไซด์เวย์อยู่ที่ประมาณ 49 นะคะทุกคน 41 เนาะ แล้วก็ดีดขึ้นไปที่ประมาณ 56 ราคาเปิดนะคะ พยายามจะขึ้นนะคะ แต่ขึ้นไม่ได้เนาะ พอหลังจากตลาดอเมริกาเปิด กราฟก็ร่วงลงมานะคะที่ 3,330 เนาะ จนกระทั่งวันนี้ราคาตลาดเปิดที่ 3,000 นะคะ 3,000 นะ วันนี้ตลาดเปิดที่ 3,335 นะคะทุกคน 3,335 เนาะ แล้วก็กราฟก็ลงไปแป๊บหนึ่ง 3,332 นะคะ แล้วก็ขึ้นมาทำเนาะ ขึ้นมาทำนะคะ ไฮไว้ที่ 3,348.50 นะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นก็เนี่ยค่ะ ทำไซด์เวย์อยู่ที่ 3,340 เนาะ ทำไซด์เวย์สั้นๆ เพราะอะไรตลาดไซด์เวย์คะทุกคน ก็เพราะว่านะคะ เขารออะไรสักอย่าง เอ๊ะ รออะไรนะนะคะ รออะไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ ต่อไปนะคะ ไปดูหุ้นบ้างนะคะ NASDAQ นะคะ NASDAQ เนาะ หุ้น NASDAQ หรือหุ้น Tech 100 เนาะ เมื่อวานนะคะ เมื่อวาน อ๋อ เนาะ เปิดตลาดประมาณนี้นะคะ 23,830 นะคะทุกคนเนาะ เนาะ หลังจากข่าว PPI นะคะ ร่วงลงอย่างแรงเนาะ แต่หลังจากตลาดอเมริกาเปิดเนาะ น้องก็ขึ้นมาทะลุทะลวงมากกว่าที่น้องลงไปนะคะ Schule hat er nicht. Schule oder Familienfest. นะคะ นะคะ ทุกคนค่ะ ก็มาทรงๆอยู่ตรงนี้นะคะ ดู NASDAQ เนาะทำ high ไว้ที่ 23,870 ทำ low ไว้ที่ 23,779 นะคะทุกคน ส่วนนะคะ US 30 US 30 ดาวโจนส์นะคะทำ high ไว้ที่ 45,281 ทำ low ไว้ที่ 45,032 นะคะ ดีดขึ้นมานะคะเมื่อวานเนาะ เหมือนกันนะคะ หลังจาก <coughs> เมื่อวานนะคะ ประกาศตัวเลข PPI ที่มาเยอะมากนะคะ ก็เรียกว่าลงไปแป๊บหนึ่งตามกระแสข่าวนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ดีดขึ้น อย่างแรงเนาะ นี่ดาวโจนส์ต่อไป S&P 500 นะคะทำ high ไว้ที่ 66,486.6 ทำ low ไว้ที่ 6,464 นะคะ ทุกคนไปดูกราฟกันนะคะ เช่นกันนะคะเมื่อวานเนาะ sideway อยู่ทั้งวันนะคะ sideway อยู่ทั้งวันเนาะ หลังจากข่าวออกนะคะ ข่าว PPI ออกก็กลับลงไปนะคะ ตลาดอเมริกา เอาขึ้นมาจนกระทั่งป่านนี้เนาะทุกคน นี่ S&P ส่วน Euro นะคะ Euro USD ใครเข้าเทรดตามแผนของแม่มดเมื่อวานก็นะคะ รวยรวยรวยกันเลยเนาะ วันนี้ทำ high ที่ 1.16867 นะคะ วันนี้ทำ low ที่ 1.16435 นะคะ ก็รอย้อนขึ้นไปแล้วเราก็ค่อย sell ลงมานะคะ GJ GU เหมือนกันนะคะทำ high ไว้ที่ 1.35576 ทำ low ไว้ที่ 1.3520 ไปดูกราฟนะคะทุกคน ร่วงลงมาจากเมื่อวานนะคะ ร่วงลงมาจากเมื่อวานเนาะ อันนี้ก็รอนะคะทุกคนรอเขากลับตัวแล้วก็รอ sell เนาะ ส่วน EA นะคะ โอ้ EA ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ Euro ออสเตรเลียทำ high ไว้ที่ 1.79630 ทำ low ที่ 1.79088 นะคะ นี่ก็รอ sell EJ เหมือนกันนะคะ EJ ก็ทำ high ไว้ที่ 172.188 ทำ low ไว้ที่ 171.473 นี้ก็รอ sell นะคะ GJ เหมือนกันนะคะ ไม่หลุด ทำ high ไว้ที่ 199.92.986 ทำ low ที่ 874 นะคะ ไปดูกราฟสิ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎามาเนาะ ไม่ยอมลงนะคะ แต่เดี๋ยวก็ลงนะ UJ นะคะ UJ ทำ high ที่ 117.844 ทำ low ที่ 116.731 อันนี้ก็รอย่อ buy นะคะ รอย่อแล้ว buy เนาะ UCAD เหมือนกันนะคะทำ high ไว้ที่ 1.38132 ทำ low ที่ 1.37 นะคะ 886 นี้ก็รอ sell นะคะกราฟโดดขึ้นเมื่อวานเนาะ นะคะ ส่วนยูฟรังโอ้ยูฟรังนะคะทำ high 0.80770 ทำ low ที่ 0.80450 นะคะ ไปดูกราฟสิ โอ้ รอย่อนะคะ รอย่อ buy เนาะยูฟรัง ออสเตรเลีย USD นะคะทำ low ที่0ทำ high ที่ 0.65123 ทำ low ที่ 0647 นะคะ 56 เนาะ ไปดูกราฟสิ นะคะ ร่วงตั้งแต่เมื่อวานเนาะ อันนี้ก็รอนะคะรอ buy NU เหมือนกันนะคะทำ high ที่ 0.59277 นะคะทำ low ที่ 0.59049 อันนี้ก็น่าจะ ร่วงเหมือนกันนะคะ รอ เมื่อวานเนาะ หลังจาก PPI นะคะคู่เงินก็ร่วงลงอย่างแรงนะคะเนาะเนื่องจากค่า PPI ดีขึ้น ส่วนน้ำมันนะคะเบรนท์เนาะทำ high ที่ 67.443 ทำ low ที่ 66.538 นะ ส่วนนะคะน้ำมัน crude oil เนาะทำ high ที่ 64.199 ทำ low ที่ 63.285 นี่ก็รอ buy นะคะหมวดน้ำมันนะคะ ส่วน Bitcoin นะคะ Bitcoin เนาะ Bitcoin นะคะทำ high ที่ 1.1 119,202.56 ทำ low ที่ 117,288 นะคะ ไปดูกราฟนะคะ เมื่อวานนี้ร่วงลงมานะคะ เราก็ รอนะคะ รอเขาย่อมานิดหนึ่งแล้วค่อย buy แต่ว่านี่ระวังนะคะ ระวังเนาะ วันศุกร์อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ แต่ถ้าจะดีที่สุดเนาะครูแนะนำนะคะว่า รอ sell ดีกว่าค่ะ รอ sell ดีกว่าเนาะเพราะว่ากราฟมีการทำตรงนี้นะคะ มีการทำ pattern ขึ้นมานะคะ ก็คือ double top เนาะคือตรงนี้ มีการ double top นะคะ แล้วก็ MACD หลุดศูนย์ลงมานี่จาก H1 รอย่อนะคะ รอ sell เนาะย้อนขึ้นไปนะคะค่อยๆตบ sell ลงมาดีกว่า ทีนี้เรามาดูกราฟทองคำกันนะคะ วันนี้ แม่มดจ๋าแม่มดวันนี้นะคะ กราฟทองคำของเราเนาะเราจะ buy หรือเราจะ sell ดีคะ นะคะ จะ buy หรือจะ sell ดีเนาะวันนี้นะคะ Time Frame H1 เนาะไปดู Day 1นะคะลบก่อน
Ja?
ลบก่อนนะคะ
Was? Ja, sie abgesperrt.
Day 1นะคะ หลังร่วงเมื่อวานนี้ก็เริ่มเปิดแท่งเขียวมาเนาะส่วน H4 นะคะ
Hallo?
เป็น แท่ง สีแดง
Herr Schüssler, guten Tag.
H1 นะคะ ก็เปิดเขียว
Ich habe mir erkundigen, ich habe gestern ein Mail geschrieben, für Medikamente zu bestellen, gemäss meinem Rezept. Aber dann nie Antwort bekommen, ob ihr das macht.
30 นะคะ
Jetzt würde ich gerne wissen, ob ihr das habt parat gemacht.
เป็น bearish เนาะ
Nüssli.
M15 นะคะM15 เนาะ
Aspirin Cardio, Atorvastatin und Lodox.
โอเคนะคะ
Der 1.10.1961.
หลังจาก กราฟขึ้นมานะคะ ก็ยก high ยก low ยก high ยก low มา แต่ตอนนี้มา sideway อยู่ที่ประมาณ 3,300 3,340 ถึง 3,348 นะคะทุกคนเนาะ
Jo.
Time Frame M15 นะคะวันนี้จะเทรดหน้าไหนดีนะคะ มองคร่าวๆไป M30
Nein, nicht das Rezept. Ich habe euch ein Mail geschickt, dass ihr mir sie parat machen
M15 เนาะ
sollen. Okay.
M15 นะคะ
Dann ist gut, komme ich schnell holen am Nachmittag. Merci.
M15 เนาะกราฟนะคะได้ตัดเขาเรียกว่าตัดเส้น
Ade.
MACD ขึ้นมาเนาะส่วน Stochastic นะคะอยู่ต่ำอยู่ระหว่างเนาะอยู่เหนือ 30 เนาะยังเป็นไปได้ที่จะมีแรง buy ขึ้นมาได้เนาะ H1 นะคะ H1 มาชนเนาะยังอยู่ต่ำกว่าเส้นศูนย์เนาะMACD นะคะ Stochastic นะคะกำลังขึ้นมาเหนือ 70 ส่วน RSI อยู่เหนือ 30 นะคะทุกคน อ่ะ เราไปดูนะคะ ไปดูข่าวกันวันนี้มีข่าวอะไรมากเอ่ย วันศุกร์นะคะ ศุกร์ที่ 15 สิงหาคม โอ้ ช่วงบ่ายนะคะ มีข่าวเยอะเลย Core Retail Sale Retail Sale Empire State Manufacturing Index นะคะ Import Price Capacity นะคะ Utilization Rate นะคะ Industrial Production นะคะ Prelim นะคะ Prelim มีข่าวต่างๆเยอะมากนะคะทุกคนมีทั้งตัวเลขที่เป็นที่ตัวคาดการณ์เนาะมีทั้งนะคะตัวที่เป็นลบแล้วก็เสมอนะคะ ส่วนข่าวนอกมีอะไรบ้างเอ่ยเราก็ไปดูที่ BBC นะคะ BBC Trump say นะคะ ปูตินเนาะ ยังไม่มีอะไรนะคะ ก็มีข่าวที่จะ คุยกันนะคะ เกี่ยวกับการ พบปะนะคะ การ พูดคุยเจรจาระหว่างทรัมป์กับปูตินคืนนี้นั่นเองนะคะ ข่าวจึงมีความเป็น sideway ด้วยนะคะ มี sideway โอเคนะคะทุกคนป่ะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะดูลักษณะเนาะตั้งแต่ H4 ลงมานะคะ กราฟเนาะ ปรึงปรึงปรึงตลาดนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ยังถือว่านะคะเป็นแรง กราฟมีนะคะ มีแรงขายเนาะ ดังนั้นวันนี้เราก็ยังเทรดหน้า sell นะคะ sell ตรงไหนเอ่ย sell แนวต้านนะคะ ก็คือถามว่าเนาะ sell ตรงนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ดีที่สุดนะคะ 3,350 นะคะ ขึ้นไปเนาะ 3,350 นะคะ 3,355 เนาะก็คือจุด sell นะคะทุกคน แต่เราก็ต้องระวังนะคะ ช่วง ดึกด้วยเนาะว่าการประชุมนะคะของลุงทรัมป์กับลุงปูตินจะมีผลอย่างไรต่อตลาดนะคะ แต่วันนี้เราเน้นหน้า sell นะคะทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วันศุกร์สุขสุดหรรษาเนาะหลังจากเราทำกำไรวันจันทร์ถึงวันพฤหัสวันศุกร์เราไม่เทรดก็ได้นะคะ ทุกคนถ้ากราฟเงียบเหงาเนาะเราไม่จำเป็นต้องเทรดทุกวันนะคะ วันนี้ครูแอนนี่ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขความสมหวังความมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือนะคะ ทุกคนส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากเปลี่ยนชีวิตเนรมิตความมั่งคั่งนะคะ กับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์ก็สามารถทักครูแอนนี่มาได้นะคะ แล้วเรามาเรียนรู้นะคะ สร้างเงินสร้างอาชีพ สร้างอิสรภาพไปด้วยกันกับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์อยู่ที่ไหนก็เทรดได้ทุกที่ทุกเวลา
Sì.
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ
Sì.
Ja, ich juck.
Oh, eh.